เอาละครับนี่คือโปรโมชั่นที่ยุติการจำหน่ายไปแล้วร่วมครึ่งปีนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราผลิตใหม่ขึ้นมานะครับเอาใจแฟนๆที่ชอบเป็นแฟนประจำสั่งซื้อประจำแล้วรู้สึกว่าแพ็กเกจใหม่เนี่ยไม่คุ้มค่านะครับวันนี้จัดไปเลยครับซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสามกระป๋องใหญ่หนึ่งล้านมิลลิกรัมกินได้สิบเดือนจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหารออกมาเนี่ยตกเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นได้กินคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้พิเศษสุดๆครับช่วงนี้ตอบโจทย์เลยครับเอานี้ไปเลยฮะเบนซีไปอีกสองกล่องนะครับมูลค่าเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับเป็นวิตามินซีนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับซึ่งวันนี้ขอชงให้ดูด้วยนะครับนี่คือคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่แล้วคนแบบนี้ได้โปรตีนทุกวันได้คอลลาเจนทุกวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโปรตีนสกัดมาจากปลานะฮะตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาก็ทำให้ได้ในส่วนของโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับได้คอลลาเจนทุกวันทำให้รู้สึกว่าเราเติมเต็มคอลลาเจนที่เราอาจจะหายไปแล้วนะครับดูหน้าเจ้าของแบรนด์ก็ได้นะฮะว่ากินทุกวันแล้วเป็นยังไงนะครับวันนี้หลายคนต้องใช้วิตามินซีแล้วไปซื้อร้านขายยาเนี่ยหมดแล้วนะครับวันนี้เอาไปฟรีๆเลยสองกล่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนอามาโดอยู่แล้วซื้อผ่านทีวีไปแล้วเป็นโปรสิบสองกล่องสามแถมเก้า สามแถมห้าไปแล้วบอกว่าวิตามินซีฉันมีเยอะแล้วเลือกได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นของแถมครับนี่ฮะเป็นหม้อหุงข้าวที่เข้าไมโครเวฟได้นะครับก็สามารถเอาข้าวเทน้ำลงไปแล้วก็เข้าไมโครเวฟได้นะครับข้าวก็สุกเหมือนกันนะครับหรือการน้ำสีพาสเทลก็ได้นะครับเป็นพลาสติกกันร้อนนะฮะเสียบปลั๊กนาทีเดียวน้ำเดือดเลยนะครับหรือเป็นหม้อ two in one ก็ได้นะครับหม้อหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะครับเป็นชาบูส่วนตัวนะครับก็สามารถ ปิ้งไม่ใช่สิต้มชาบูนะครับหรือว่ามาม่าหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะช่วงนี้นี่เหมาะมากเลยเพราะว่าอยู่บ้านเหงาๆคนเดียวนะครับและข้างบนเนี่ยก็สามารถนึ่งในส่วนของติ่มซำก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับวันนี้แถมฟรีไปเลยนะครับให้เลือกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาน้ำเป็นหม้อหุงข้าวเป็นหม้อ two in one หรือหม้อสุกี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือจะเอาเครื่องชั่งน้ำหนักหรือจะเอาอะไรก็ได้นะครับสามารถเลือกได้เลยมีอะไรอันนี้มีอะไรทีมงานหนอมีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยกินคอลลาเจนไปเพื่อออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับไม่ให้กระดูกก๊อบแก๊บเนี่ยก็อยากจะทดลองว่าเอ๊ะออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลงไหมก็เอาเครื่องชั่งอย่างดีไปนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ยุคนี้เลยเพราะว่าวัดอุณหภูมิฝ่าเท้าได้ก็วันนี้แถมฟรีไปเลยนะให้เลือกเลยนะครับและนี่พูดไปพูดมาครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับนี่คือคอลลาเจนที่ออกทีวีมาตลอดสองปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าโปรโมชั่นนี้ยุติการ on air ไปแล้วนะครับแต่ผลิตใหม่ดูใต้กระป๋องได้เลยนะครับเพิ่งผลิตสดๆเลยนะครับซื้อสองแถมสามกินได้เลยสิบเดือนตกเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลือกของแถมได้หนึ่งชิ้นนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำเป็นเลือกเบนซีอีกสองกล่องจะดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มูลค่าแพงที่สุดนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยวิกฤตตอนนี้ด้วยนะครับวันนี้สั่งให้ทันนะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศครับ